มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ เฟรนช์ฟรายหนึ่งกล่อง แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้น รวมทั้งหมด สามสิบบาทค่ะ กินให้อร่อยไปเลยนะคะหมีน้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ รับอะไรดีคะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน กุ๋งกิ๋งกำลังเล่นขายของอยู่ค่ะ ร้านอาหารของกุ๋งกิ๋งมีของกินเยอะแยะเลยนะ ขนมปังก็มี คุกกี้ก็มี ขนมจีบซาลาเปาเกี๊ยวซ่าก็มี ผักผลไม้ ไข่เป็ดไข่ไก่ก็มีนะคะ นี่ไง กุ๋งกิ๋งเล่นไปเล่นมาชักจะหิวจริงๆแล้วสิ <laughs> คุณแม่ก็ไม่อยู่ซัดด้วย ต้องหาอะไรทำง่ายๆแต่อร่อยมากๆแล้วละอืมจะกินอะไรดีนะ อ๋อ กุ๋งกิ๋งนึกออกแล้วค่ะ เรามาทำเมนูไข่กันดีไหมคะ ไข่หวานญี่ปุ่นตามสไตล์กุ๋งกิ๋งทำด้วยไมโครเวฟ ทำไม่ยาก แล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะ กุ๋งกิ๋งขอเก็บของเล่นก่อนนะคะ เพื่อนๆไปเตรียมไข่ไก่ก่อนนะ แล้วเราจะไปทำไข่หวานพร้อมๆกันค่ะ และนี่ก็คือวัตถุดิบที่กุ๋งกิ๋งจะใช้ทำไข่หวานวันนี้ค่ะ ไข่ไก่ น้ำเชื่อม ชีส เกลือ พริกไทย น้ำเปล่า แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ เตรียมอุปกรณ์กันครบแล้วเรามาลงมือทำพร้อมๆกันเลย เริ่มจากการตอกไข่ลงในชามแล้วก็ตีไข่ค่ะ จากนั้นเติมน้ำเปล่า น้ำเชื่อม ปรุงรสให้อร่อยด้วยเกลือและพริกไทย ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งแล้วพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นหยิบชามมาเทน้ำมันพืชลงในชามให้ทั่ว เพื่อป้องกันไข่ติดก้นชามค่ะ ไม่ต้องเทมากนะคะ เทให้พอดีพอดี แล้วก็เทไข่ที่เราผสมไว้ลงในชามครึ่งหนึ่ง แล้วก็นำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ กดเวลาประมาณ ห้า นาทีนะคะ นำออกจากไมโครเวฟก่อนนะคะ แล้วเทไข่ส่วนที่เหลือลงในชามให้หมด โรยชีสตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วนำเข้าไมโครเวฟอีกครั้ง เพื่อนๆสามารถเช็คว่าไข่สุกหรือไม่สุก ด้วยการใช้ส้อมจิ้มดูนะ ถ้าไม่มีไข่ติดส้อมขึ้นมาแสดงว่าสุก พร้อมเสิร์ฟลงจานค่ะ และนี่ก็คือไข่หวานแสนอร่อยสไตล์กุ๋งกิ๋งที่ทำจากไมโครเวฟพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอโรยต้นหอมหน่อยนะคะ จะได้ดูน่ากินยิ่งขึ้น เพื่อนๆสามารถกินไข่หวานคู่กับผักสลัด หรือว่าทำเป็นไส้แซนด์วิชกินกับอาหารเช้าก็น่าอร่อยไปอีกแบบค่ะ ตอนนี้กุ๋งกิ๋งหิวแล้ว ขอไปกินไข่หวานก่อนนะคะ สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปทำอะไรสนุกๆอีก ต้องติดตามในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์เวลาสี่โมงเย็นสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ